อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้อยู่กับแบดิกครับวันนี้เราอยู่กันที่ หัวถาสุเรา บ้านที่หลายครับนี่ครับนี่คือหัวถาสุเราวัยรุ่นบอกว่า พาไป ดิกไปเขี่เรือเที่ยวนี่ครับนี่ครับวัยรุ่นบอกว่าเขี่เรือซิ่งที่วันนี้ไปดิก จัดไปแล้วครับไปดิกครับไปเองครับพี่น้องครับนี่ครับเราออกจากหัวถาสุเราครับตอนนี้ครับ เราจะออกไปเขี่เรือเที่ยวในแพครับไปดูบรรยากาศในแพว่าเลกันในเลเป็นพื้นครับไปครับพี่น้องครับลำนี้ความเร็วเร็วมาครับเครื่องซิงครับลำนี้ครับไปครับพี่น้องครับนี่ครับออกมาจากซอย หัวถาเราตัวนี้ครับนี่ครับบรรยากาศครับดูครับ บานอยู่ในน้ำครับ นี่ครับบรรยากาศดูครับนี่ครับบรรยากาศในซอยหัวถาตรงนี้ครับ นี่กำลังออกจากซอยหัวถาครับ นี่ครับออกปากยังไม่ออกปากคลองเทียวนี้ดูบรรยากาศครับ ชุมชนตรงนี้เป็นชุมชนชาวประมงครับ ชุมชนตรงนี้ส่วนมากเป็นมุสลิมครับมุสลิมจะทำอาชีพประมงครับนี่ครับวัยรุ่นครับ ตอนนี้เรือกำลังทำความเร็วไปน้องครับเรือนี้เร็วมากพี่น้องเออผมนั่งไม่ติดเลยพี่น้องเออ ถือกองมากันว่ามือสั้นเม็ดพี่น้องโยกระโหเม็ดไปครับพี่น้องครับนี่ครับ ดูครับ เดี๋ยวครับนี่ครับออกมาจากปากคลองแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าไปในแพครับนี่ครับดูบรรยากาศเรือ สวยๆเพนี้ครับ นี่แพครับนี่เป็นแพปลาครับ ดูครับมันจะเป็นแพปลาจะมี เรืออวนดำครับ เรือเยอะๆครับว่าฐานนี้ครับช่วงนี้เป็นเดือนแจ้งเรือหยุดมาครับดูครับ ทำให้มีเรือนี้ว่าทามาพอเป็นเดือนแจ้งเรือทำเรือหยุดเยอะดูพี่น้อง นี่อยู่กันในคลองครับเนี่ยแหลกข้าไปใน ริมแพยังมีเรือเยอะแยะมากมายครับพี่น้องครับ ชมกันอย่างจุใจเลยนี่ครับผมถ่ายให้ยาวๆเลยพี่น้องให้ได้ชมมาเต็มที่เลยครับบรรยากาศเรือตรงนี้ครับ โอกาสจะมาแค่เรือเทียบนี้มีน้อยครับพี่น้องครับนี่ครับ เรือวิ่งไวมากพี่น้องเอ้ยโยกผมหนังมาติดพี่น้องช่วยกองเสียกองจะพัดอย่างแรงเลยพี่น้อง วิ่งสุดยอดจริงดูครับดูคนขับพี่น้องคนขับสุดหล่อของเราพาผมทิ้งเนี่ยว่ามือจับกองไม่ติดเลยซากบัวกองพัดน้ำพี่น้องไปครับนี่ครับ นี่เราข้าไปในแพครับดูครับนี่เรือกำลังออกไปข้างนอก ดูท้องฟ้าวันนี้สดใสมากครับเรือเยอะมากครับตรงนี้ครับ นี่ครับเรียกว่าหัวถาเศรษฐกิจเลยครับเป็นแหล่งทำเงินของอำเภอคุระบุรีเลย นี่ตัวนี้เรือลำนี้เป็นเรือของ ทางการครับนี่ครับลำนี้ใหญ่มากลำนี้ครับ ดูครับพี่น้องครับนี่ครับนี่เรือกำลังออกไปข้างนอกนู้นเป็นแพปลาครับ แพปลาเดี๋ยวผมถ่ายคลิปกันก่อนครับนี่ครับ นี่เราก็เลี้ยวกลับครับพี่น้องครับ ทำการเลี้ยวกลับก่อนครับนี่ครับดูกันชัดๆอีกครั้งนึงครับค่ากลับครับ ดูเรือเคครับ เรือแต่ลำแต่ลำราคาหลายล้านพี่น้องเออบางลำก็10 ล้าน20 ล้านครับ มีเรือสองลำนะครับว่ารวยนะพี่น้องเออเรือราคาแพงมากครับแต่ลำแต่ลำครับ นี่ครับไอ้นี่เป็นเรือปลดระวางครับพี่น้องเดี๋ยวเราข้าไปดูครับนี่ครับใหญ่มากเรือนี้จะเป็นเรือ คนที่ ถ่ายของครับ ตอนนี้อายุการใช้งานนานเลยครับเขาก็เลยปลดระวางครับ แต่ว่าข้างบนนี้ยังใช้งานได้ครับ เป็นที่อยู่อาศัยชั้นนี้เลยครับพี่น้องครับข้างบนครับอยู่บนโรงแรม5ดาวเลยนู่นครับข้างบนตรงนี้ก็จะมีลูกเรือมาอาศัยอยู่ครับมานอนกลางคืนครับนี่ครับเป็นเรือไม้ใหญ่มากพี่น้องก็ใหญ่จริงๆพี่น้องก็นู่นดูตาพี่น้องครับ ใหญ่เหมือนตึกสองชั้นเลยพี่น้องดูพี่น้อง ตอนนี้กาลเวลาได้ทำให้เรือนี้ ผุพังไปตามกาลเวลาครับแต่ว่ายังใช้งานได้อยู่ครับข้างบนครับแต่ข้างล่างนี่รั่วเลยครับตอนนี้ครับอยู่ในน้ำครับดูครับพี่น้อง ใหญ่มากลำนี้พี่น้องเออใหญ่นัด ดูไม้พี่น้อง ลำนี้ใช้ไม้แล้ว10 ต้นมากพี่น้องเออว่างไปลำนี้ครับแต่วันนี้ครับดูครับ สูงมากพี่น้องเนี่ยผมพาพี่น้องพายเรือเล่พี่น้องครับดูครับแลกันชัดๆครับ แลกันจุใจครับลำนี้เคยเป็นเรือในอดีตที่ว่า เป็นเรือลำหนึ่งที่ใหญ่มากในอดีตแต่ตอนนี้ปลดระวางเร็วดูครับพี่น้องดูกันชัดๆเลย นี่ครับพี่น้องครับนี่คือส้วมครับ นี่คือส้วมก็คือว่านั่งในลงมานั่งในนี้ก็ถ่ายได้ครับไม่มีใครเห็นครับพี่น้องครับ นู่ครับสูงมากลำนี้ ไปกันลาพี่น้องเออไปกลับพี่น้องครับได้เวลาอันสมควรแล้วเดี๋ยวกลับ เอาไปยุนว่าเบดิกขับเรือที่วะจัดไปเบดิกนี่ครับเบดิกจัดให้ลาเบดิกขับเรือ ไปเลยพี่น้องครับข้ากลับไปขับเองครับไปพี่น้อง ดูครับพี่น้องครับมองเร็วมากครับพี่น้องแรงจริงครับพี่น้องครับ เครื่องเขาแรงเรือเขาแรงครับ เบดิกก็แรงครับถ้าเบดิกขับดีๆครับไปครับพี่น้อง ไปเลยพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้ากับเบดิกขอบคุณมากครับ